大家好同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับอู่หานเราชีกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราซื้อจะมาสอนเรื่องใหม่ แต่ว่าก่อนที่เราซื้อจะไปสอนนั้น เราซื้ออยากจะทำการฟู่สี ฟู่สี หรือว่าทบทวนบทเรียนที่เราซื้อเคยสอนไปในครั้งที่แล้วนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ยว่าเราซื้อสอนเรื่องอะไรไป เฟยฉางห่าวค่ะ เรื่องที่เราซื้อสอนไปคราวที่แล้วก็คือชู่จื้อชู่จื้อหรือว่าตัวเลขนั่นเอง นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ อ่า เก่งมากค่ะ อย่างเลขหนึ่งในภาษาจีนเราสามารถพูดได้ว่ายังไงคะ เฟยฉางห่าวค่ะ เราสามารถพูดได้ว่า อี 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 เลขหนึ่งนะคะ เลขสองล่ะคะจำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ เลขสองนะคะ เราออกเสียงว่า เออ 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 แล้วเลขสามล่ะคะ เก่งมากค่ะ เลขสามเราออกเสียงว่า ซาน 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 เลขสี่ล่ะคะ เฟยฉางห่าวค่ะ เลขสี่เราออกเสียงว่า ซื่อ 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 แล้วเลขห้าล่ะคะ เก่งมากค่ะ เลขห้านะคะ คือ อู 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 อ่า ต่อไปนะ เลขหกเราออกเสียงว่า เก่งมาก เราออกเสียงว่า ลิ่ว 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 เลขเจ็ดล่ะคะ เราออกเสียงว่า ชี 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 เลขแปดล่ะ เก่งมากค่ะ เราออกเสียงว่า ปา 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 เลขเก้าล่ะคะ เก่งมากค่ะ เลขเก้านะคะ ออกเสียงว่า จิ๋ว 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 เลขสุดท้ายเลข เลขสิบ เราออกเสียงว่า ฉือ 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 อ่า เฟยฉางห่าวค่ะ เลขนะคะ ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราซื้อจะสอนในวันนี้ด้วย นักเรียนพอเดาออกไหมเอ่ย โอเคค่ะ ไม่เป็นไร ถ้าเดาไม่ออก เราซื้อจะพาไปดูกันว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกัน ไปดูกันเลย เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ นักเรียนลองดูรูปสิคะว่าเราจะเรียนเรื่อง เก่งมากค่ะ เราจะเรียนเรื่อง ยื่อชี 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 นักเรียนเราออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ ยื่อชี แปลว่า แปลว่าวันนั่นเอง วันนี้นะคะ เราซื้อจะมาสอนว่าวันแต่ละวันในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เราสามารถเรียกเป็นภาษาจีนได้ว่ายังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องวันนะคะ เราก็มาดูเชิงสือ เชิงสือ หรือว่าคำศัพท์กันก่อนนะคะ คำศัพท์แรกนะคะ คือคำว่า เทียน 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะคำต่อไปนะคะคำว่ายื่อ ยื่อ ยื่อออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ ทั้งคำว่าเทียนและคำว่ายื่อนะคะ ต่างมีความหมายเหมือนกันคือคำว่าวัน แต่ต่างกันตรงที่ คำว่ายื่อนะคะ จะเป็นทางการมากกว่า มักจะใช้เป็นภาษาเขียนหรือว่าใช้ในการเขียนภาษาหนังสือนั่นเองค่ะ ซึ่งภาษาซึ่งคำว่าเทียนนะคะ ก็จะ เป็นทางการน้อยกว่าคำว่ายื่อค่ะ คำต่อไปนะคะ คือคำว่าซิงชีซิงชีลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะซิงชีนะคะ จะแปลว่าสัปดาห์ค่ะ มาที่วันแรกของเรากันเลยดีกว่าค่ะ สีประจำวันคือสีเหลืองๆแบบนี้ นักเรียนลองเดาสิคะว่าวันอะไร เฟยฉางห่าวค่ะ ก็คือวันจันทร์นั่นเอง วันจันทร์นะคะ ในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่าซิงชีอีซิงชีอีนักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะซิงชีอีแปลว่า วันจันทร์ และสีประจำวันสีชมพูแบบนี้ ลองเดาดูสิคะว่าวันอะไรเอ่ย เฟยฉางห่าวค่ะ เก่งมากค่ะ วันอังคารนั่นเอง วันอังคารนะคะ เราจะออกเสียงในภาษาจีนได้ว่าซิงชีเออร์ซิงชีเออร์นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ สีเขียวๆแบบนี้ สีประจำวันเขียวๆแบบนี้คือวัน เก่งมากค่ะ วันพุธนั่นเอง วันพุธในภาษาจีนเราจะออกเสียงได้ว่า ซิงชีซานซิงชีซานนักเรียนลองออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ สีส้มแบบนี้ นักเรียนลองเดาสิคะว่าคือวันอะไรเอ่ย อ่าเก่งมากนะคะ วันพฤหัสหรือว่าวันพฤหัสบดีนั่นเองค่ะ เราจะออกเสียงในภาษาจีนได้ว่าซิงชีซื่อซิงชีซื่อ อ่านักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ ผ่านมาสี่วันแล้ว นักเรียนลองสังเกตสิคะว่า ในตอนต้นเราซื้อบอกว่าตัวเลขจะมีความเกี่ยวข้อง นักเรียนคิดว่ามีความเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องนี้คะ อ่าเก่งมากค่ะ เพราะว่าหลังคำว่า หลังคำว่าชิงซีนะคะ เราจะเติมตัวเลขเข้าไป อ่าสังเกตไหมเอ่ย อย่างเช่นวันจันทร์เราก็ใช้คำว่าซิงชีอี อีคือเลขหนึ่งเก่งมาก ซิงชีเออร์วันอังคาร เออคือเลขสอง ซิงชีซานซานคือเลขสามและชิงชีซื่อ ซื่อคือเลขสี่อ่านั่นเอง ต่อไปนักเรียน เดาคงจะเดาได้แล้วใช่ไหมคะว่าต่อไปจะพูดว่าอะไรอ่ะเรามาดูกัน อ่ะสีฟ้าแบบนี้คือวันศุกร์ วันศุกร์นะคะ เราจะออกเสียงว่าอะไรไหนลองออกให้เราซื้อฟังหน่อยสิ อ่าบางคนก็ตอบถูกแล้วนะคะ เราจะออกเสียงว่าซิงชีอูซิงชีอูอ่าอูคือ เลขห้านั่นเอง และต่อไปพอจะเดาได้ไหมเอ่ยไปดูกัน สีม่วงแบบนี้คือวัน วันเสาร์ วันเสาร์เราจะออกเสียงได้ว่า เก่งมากค่ะ เราจะออกเสียงว่า ชิงชีลิ่ว ซิงชีลิ่ว ซิงชีลิ่ว ลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ เราไปดูกันว่าวันอาทิตย์เราจะออกเสียงว่าไง อ่า วันสุดท้ายแล้วนะคะ วันสุดท้ายสีแดงแบบนี้คือวันอะไรเอ่ย วันอาทิตย์นั่นเองเก่งมาก วันอาทิตย์เราจะออกเสียงว่าอะไรคะ ลองเดามาสิ อ่า บางคนออกว่าซิงชีซีนะคะ เรามาดูกันว่าถูกหรือเปล่า อ่า ไม่ถูกต้องนะคะ ในวันอาทิตย์เราจะไม่ใช้เลขเจ็ดนะคะ เราจะใช้ซิงชีเทียน ซิงซีเทียน และซิงซียื่อ ซิงซีรื่อนะคะ เราจะไม่ใช้เลขเจ็ดนะคะ ซิงซีเทียน นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ ซิงซียื่อ ซิงซียื่อ ลองออกเสียงอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ อ่า เฟยฉางห่าวค่ะ นักเรียนจำไว้นะคะว่าวันอาทิตย์เราจะไม่ใช้เลขเจ็ดนะคะ เราจะใช้ซิงชีเทียน และซิงชีรื่อแทนค่ะ อ่า ลองออกเสียงสองคำนี้ให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ ซิงชีเทียน และซิงชียื่อ คือวันอาทิตย์นั่นเองค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ เราซื้อมีปีชุนให้ดูตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ อย่าลืมดูด้วยนะคะ จะได้ฝึกเขียนภาษาจีนไปในตัวด้วยค่ะ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะคะ สอบถามเราซื้อได้เลยนะ มาถึงการเลี่ยนสี เลี่ยนสีหรือว่าการทบทวนบทเรียนนะคะ เราซื้อก็จะมีภาษาไทยแบบนี้มาให้ แล้วให้นักเรียนลองทายดูค่ะว่า ภาษาไทยที่เราซื้อนำมาให้นั้น สามารถออกเสียงเป็นภาษาจีนได้ว่ายังไงค่ะ เรามาเริ่มกันเลย อ่า วันจันทร์ วันจันทร์นักเรียนคิดว่าออกเสียงได้ว่ายังไงคะ อ่า เก่งมากค่ะ ออกเสียงได้ว่า ซิงชีอี ซิงชีอี อ่า ลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ วันอังคารค่ะ อ่า ออกเสียงได้ว่า ซิงชีเออร์ ซิงชีเออร์ วันพุธ วันพุธออกเสียงได้ว่า เฟยฉางห่าวค่ะ วันพุธออกเสียงได้ว่า ซิงชีซาน ซิงชีซาน อ่า ลองออกเสียงหน่อยค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ วันพฤหัสล่ะคะ วันพฤหัสบดี ออกเสียงได้ว่า เก่งมากค่ะ ออกเสียงว่า ซิงชีซื่อ ซิงชีซื่อ อ่า ลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อย เก่งมากค่ะ อ่า วันศุกร์ล่ะ วันศุกร์ เก่งมาก วันศุกร์ออกเสียงได้อย่าง ได้อย่างนี้นะคะ ก็คือซิงชีอูซิงชีอูอ่าลองออกเสียงได้ค่ะเฟยฉางหาวค่ะ วันเสาร์ล่ะคะ เราออกเสียงได้ว่าซิงชีลิ่วซิงชีลิ่วเฟยฉางหาวค่ะ วันสุดท้าย วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ออกเสียงได้กี่แบบคะ เก่งมากค่ะ วันอาทิตย์ออกเสียงได้สองแบบนั่นก็คือซิงชียื่อซิงชียื่อออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ และออกเสียงอีกแบบหนึ่งได้ก็คือซิงชีเทียนซิงชีเทียนอ่าเฟยฉางห่าวค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าหลังจากคำว่าซิงชีของในแต่ละวันก็จะเป็นตัวเลขนั่นเองค่ะ อย่างเช่นวันจันทร์ก็จะใช้เลขหนึ่ง อังคารก็จะใช้เลขสอง วันพุธก็จะใช้เลขสาม วันพฤหัสบดีก็ใช้เลขสี่ วันศุกร์ก็จะใช้เลขห้านะคะ วันเสาร์ก็จะใช้เลขหก และวันอาทิตย์เนี่ยเราจะเปลี่ยนจากตัวเลขเจ็ดเป็นคำว่ารื่อหรือคำว่าเทียนนั่นเองค่ะ มาถึงจั่วเย่ จั่วเย่หรือว่าการบ้านนะคะ การบ้านของเราซื้อก็จะมีทั้งหมดหนึ่งใบ ด้านบนก็จะเป็นใบความรู้เรื่องวันน่ารู้ที่เราซื้อสอนไปในวันนี้นะคะ สามารถไปฝึกออกเสียงโดยดูจากใบความรู้ได้เลยค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัด ซึ่งเราซื้อมีคำชี้แจงให้ว่าให้นักเรียนเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้อง เราซื้อก็จะมีมาให้นะคะสองช่อง ช่องแรกก็จะเป็นตัวอักษรจีน ช่องที่สองก็จะเป็นภาษาไทย อย่างอันแรกเราซื้อมีตัวอักษรจีนให้ใช่ไหมคะ แล้วเราซื้อเว้นว่างไว้ ตรงช่องคำแปลก็ให้นักเรียนแปล แต่ว่าถ้าเราซื้อเว้นไว้ตรงนี้นะคะ เช่น ตรงตัวอักษรจีนเนี่ยว่าง เราซื้อก็ให้นักเรียนใส่ตัวอักษรจีนให้ถูกต้องกับคำแปลที่เราซื้อให้มาค่ะ ใครไม่เข้าใจนะคะ สามารถทักถามเราซื้อได้เลย